สวัสดีครับมาแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์ออดโรงเรียน อุปกรณ์จะมีสามส่วนนะครับ หนึ่ง ดีเลย์ สอง โปรแกรม โปรแกรมออดนะครับ สาม ก็จะเป็นภาคขยาย เราจะทำงานควบคู่กัน ส่วนที่หนึ่งก็คือตัวดีเลย์เอาไว้ควบคุม การปิดเปิด นะภาคขยายก็คือตัวนี้นะครับ กล่องตัวนี้ อันนี้คือภาคขยาย นะเราจะเอาปลั๊ก จากเครื่องขยาย นะมาเสียบที่กล่องดีเลย์ตัวนี้ นะครับ กรณีที่ เราต้องการให้โปรแกรมมันทำงาน เราจะเปิดสวิตช์ นะสวิตช์ตัวนี้ นะครับ กด นะไปทางซ้ายนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราต้องการใช้ เครื่องขยายเวลาที่เราจะประชาสัมพันธ์ เราก็เปิดปุ่มนี้นะครับ สังเกตว่า ภาคขยายทำงานแล้วนะครับ เมื่อเราประชาสัมพันธ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องการให้ โปรแกรมจัดการระบบภาคไฟเราก็ปิดปุ่มนี้นะครับ ภาคขยายก็จะดับ นะมันจะทำงานก็ต่อเมื่อ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ คือ EasyZoneTimer นะสั่งงานตามเวลาที่เรากำหนด นะเวลาที่เรากำหนดเรากำหนดเวลา แปดนาฬิกาเพลงชาติดังขึ้น นะ ตัวดีเลย์ก็สั่งงานให้ขยายทำงานนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้จะเปิดปิดตัวเองอัตโนมัติ หกโมงเช้าเปิดขึ้น ห้าโมงเย็นก็จะปิด เสาร์อาทิตย์ก็จะปิดเองอัตโนมัติไม่ต้อง ไปถอดปลั๊กนะครับ อุปกรณ์ที่เราเสียบแล้วก็เสียบสองจุดนะครับ คือหนึ่งสายสีขาวนี่สายภาคดีเลย์นะครับ ส่วนสายสีดำ เป็นอุปกรณ์ออด ตามนี้นะครับ